พี่คุยให้หน่อยหนูไปฉี่ไปเลยไหม
ไปคุยเพื่อนคุย
พูดหรือเปล่า
ได้กดผม
อ๋อ คุณแพรรี่เขาก็
เอาดูทำดิดูทำสิ
ไหนขอความสวยนะสวยสวยถ้าสวยนำเข้ามาสิ
อะไรคะ
สวยโอ้ยสวยเนาะสวย
ไม่อะไรเราผมนี่กับทหารเกณฑ์เนี่ย
ไม่หล่อ หล่อถ้าพี่ไม่
ตัดเองอันนี้ตัดเองนะ
เนี่ยดูนั่งดูจากการนั่งไง
เออเนี่ย
ไหวปะ
พ่อมีเมียไหมคะ
ว้าย
ผมมีเมียนะครับผม ผมมีเมียนะครับผม
เขามีผัวค่ะ
อ้าวพี่ไม่โทรหาน้าเหรอ
เดี๋ยวนี้ทักไปถามในกลุ่มแล้ว
อ๋อทักไปถามในกลุ่ม
มันต้องดูในกลุ่มมันอยู่ไหน
อ๋อเห็นช่องใหม่เขาอยู่ค่ะเห็นอยู่เห็น story อยู่เหมือนกัน
ช่องน้องเหรอเหมือนคนติดตามเป็นพันอยู่เหมือนกันนะ
เขาก็
อะไรกันอีกค่ะ
เปล่า
ไม่บอกหรอกไม่บอกเราเป็นความลับ
อ๋อไปต่างๆ
โอเคงั้นเราก็ไปเลยไหม
แต่ยัง
โซนกันอีกแล้วไปไหนเนี่ย
อ้าว ไปเราก็จะได้ไป
ไม่ใช่เขามาแล้ว
เอาเหรออ๋อรอก่อน
บ้าบอลอ
บอลอน
ใครอ่ะ
บอลอนนี่คือใครคะ
นะ
อ่านพาไปไหน
คือใครอ่ะคะ
เขาไปซื้อของที่จตุจักรค่ะ
ถ้าบอลอ
แต่ว่าเรา ทำแน่เลยข้อมือเนี่ย
เหรอก็ได้แค่นั้นแหละเด็กเลี้ยงแกะ
บอลอคือใคร
ใครอะคะบอลอ
ใครครับบอลอ
บุรสกรเหรอ
เฮ้ยอย่าไปโยง
ใครอ่ะ
คือใครอะคะบอลอ
ไม่รู้คือใครอะคะใครอะคะ
ใช่ใช่เดินหน้าดีกว่า คนเก่าก็คือคนเก่า เก่าก็คือเก่าคือเก่า ส่งรูปชายให้ดูในแชท แรงมาก
อ๋อ ต้องคงต้องสะสางปัญหาแหละค่ะ
อะไรเหรอ
เดี๋ยวนะอ๋อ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  บอลอนี้ใช่ไหมคะ ก็คงต้องสะสางปัญหาค่ะ
อืม
อะไรอ่ะ
แต่ก็สุดแล้วแต่เขานะคะนี้ไม่ทราบจริง
อะไรกัน
คืออะไรอ่ะ
ใครปัญหาใครกัน
ๆอันเนี้ยอะเขาอยากให้คุณแบบตอบแบบตรงๆเลยอะถ้าคุณจะตอบสะดวกตอบไหมคะ
อะไรนะ
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยหลายๆคนอ่ะเขาเชียร์คุณมากเลยให้กลับไป สานสัมพันธ์กับหนุ่มบุรีรัมย์ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
ก็นางไม่ยอมพูด ไม่ใช่ก็บอกว่าไม่มันไม่ได้หมายถึงว่ามันไม่มีโอกาสแต่ทีเดียวเพียงแต่ว่าถ้าเราจะกลับไปคบกันแบบเดิมด้วยความเข้าใจกันแบบเดิมหรือการไม่เคลียร์อะไรกันที่มันเป็นปัญหาเดิมมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วเพราะว่าถ้ากลับไปยังไงมันก็จะลงเอยแบบเดิมและมันอาจจะเร็วกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าเราก็จะรู้สึกว่าอันเนี้ยอันเดิมอีกแล้วนะเป็นปัญหาแบบนี้อีกแล้วเธอก็ทำอยู่แล้วเธอก็ไม่ได้เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องคุยกันแบบจริงจังมันก็จะเป็นไปไม่ได้ในทางที่ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวมันจะยิ่งคือมันไม่ได้อะพูดตรงๆ มันไม่สามารถกลับไปได้ในนัยยะที่มันแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้
อืม
อือฮึ
แต่ถ้ามีการสะสางปัญหาโดยการเจรจาไกล่เกลี่ยหลังไมค์ให้เรียบร้อยก็มีโอกาสเป็นไปได้ใช่ไหมคะ
ก็มีโอกาสที่จะคุยได้ก็ไม่ได้ถือว่าไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นไปไม่ได้เลย
อ่า
อันนี้พูดจากความรู้สึกเลยจากความรู้สึก
จ้า
ได้แต่ต้องเงื่อนแต่ต้องด้วยเงื่อนไข
ไหนมาดูไอ้หลับอยู่หรือเปล่า
ไม่ได้ลาเตือน
ตื่นอยู่ใช่ไหมตื่นอยู่ใช่ไหม แล้วกับล่าสุดแล้วกับ
อ้าว ทำไมอ่ะ
มันเขาก็ถามทั้งสองอย่างนะอ่ะอันนั้นเคสของคนหนึ่งเนาะกับอีกคนคนปัจจุบันล่ะหมาย
อีกคนก็ติดเล่นอีกคนก็หลอกลวง
ว้ายแรงมากว้ายเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกันทำไมคะ
เนี่ยพี่คนเนี้ยหนู ไม่ได้พูดนั้นไม่มีสคริปต์นะพี่เขาบอกอีกคนก็ติดเล่นอีกคนก็หลอกลวงเดินหน้าต่อเนี่ยมาดูได้เลย
เออ
ว่า แล้วแต่
อ่ะแล้วเขาสำหรับถามว่าแล้วหนุ่มพัทยาล่ะคะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนคะ
ใช่ใช่เขามีมาถามนะอันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านเขาถาม
อะไรนะ กับใคร
ใครนะ
จริง
นะ
หนุ่มพัทยา
โอ้ยากแล้วกับน้องอ่ะเป็นไปไม่ได้หรอกมันยากเลยอ่ะ
ๆอันนี้คือปิดเลยใช่ไหมอันนี้คือปิดเลยใช่ไหม
มันจะกลับไปได้ไงหนูยังไม่เห็นช่องที่มันจะกลับไปได้เลยกับน้องอ่ะ
อ่ะแล้วถ้าแล้วเราใจเรายังไปได้อยู่ไหมถ้าสมมติเราแบบว่าปัญหาถูกสะสางเหมือนกัน
ตาสางยังไง
สมมติเขาขอโอกาส
ขอโอกาสขอโทษครับผมจะทำตัวใหม่ครับพี่ผมจะ
มันไม่ได้ ขอโทษครับเติมตัวใหม่ก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นจากคำที่เคยสัญญาแบบนี้เหมือนกันแล้วก็ลงเอยด้วยการทำอีกมันไม่ได้มีหลักประกันอะไรที่
อุ้ย
ทำให้เราจะมั่นใจได้ว่าน้องเปลี่ยนตัวเองได้จริงมันไม่มี
อืม
เนี่ยเราพูดกันเหมือนเราสวยกันมากเลยเนาะ
เออ
เหมือนสวย
ไม่เราไม่ได้
ไม่ไม่
มาก
สวยมีคนคนเดียวที่
พัทยาทิน
ไม่
เราสวยม
สวย
ละคุณ
ากตัวเล็กผมยาวมี
ไม่ไปพัทยา
เปล่าหรอกเงินเยอะจบไม่มีอะไรเลย
นม
ว้าย
เงินเยอะจบ
ขอเงินเยอะโอ
ว้าย
ว้าย
เค ดามเข้ามาอีกแล้วเดี๋ยวฉี่อีกลูก มาหาแม่นะ
ไม่ไม่ มันก็มีคนถามจริงๆเขาจะได้เชียร์กันไปไงเพราะว่าโซเชียลเนาะมันก็จะมีหลายอย่างเหมือนกันอะไรเงี้ย
ดามมาตรงนี้ แม่จะทำ นี่มาแม่ ไปด้วยเดี๋ยวให้อยู่ เดี๋ยวฉี่
มาถามหน่อยปัญหาหลักของคนแรกคืออะไร
ตามนี้ อ่ะเขาตอบสิให้เขาตอบ
อ่ะ
เขาตอบสิปัญหาหลักของคนแรก
ให้เขาตอบ
ถูก
อ่ะให้เขาต้องตอบเขาจะตอบเลย
เขาต้องสาสางไหมเขาต้องสาสางอันแรกให้ได้ก่อน ความไว้ใจสุด
ขอคนละดอกคนละดอกได้ไหมคะดอกไม้ตัวนี้คนละดอกคนละดอกได้ไหมคะ
อันนี้แบบ exclusive มากเลยนะคะปกติ
ใส่ใจถูก ไม่เอาเดินหน้าหาคนใหม่ดีฝ่าใช่เราก็ต้องหาคนใหม่ถูกต้องแล้วแล้วถ้าเกิดจะกลับไปอันเดิมอีก แม่มีกี่คนที่รับเลี้ยงไว้อะมีกี่คน
ไว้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 พ่อมีกี่คนก่อนพ่อมีกี่คนไม่สนทุกคน
โอ้ยพ่อมีกี่คนแม่มีกี่คน
คน
มีพ่อด้วยเหรอพ่อ
เออ
มีพ่อด้วยค่ะมีพ่อส่งเสียด้วยค่ะ
อะไร
โกโก้ครับทุกคนมีแม่มีพ่อคนเดียวค่ะโกโก้
โอ้ยไม่ใช่พ่อไม่ใช่พ่อ
อะไร
โอ้ยไม่ใช่พ่อ
ไม่เคยเห็น The Face ใช่ไหมโกโก้ทุกคนมีแม่คนเดียวค่ะโกโก้
คนอื่นมาพูดอะไม่เหมือนเจ้าตัวพูดนะคะหนูบอกเลย
อืม
เออ
หนูบอกเลยความจริงใจต้องมีเล่นขำเอ็นดูเอ็นดูเอ็นดูเดเอ็นไม่เอานะ
อืม
เพจไหน
เออไม่มีแต่สำหรับมีนะมอง
ไม่เอา ถ้าเขาจริงใจจริงตั้งแต่แรกอ่ะมันจะไม่มีคนไม่จะไม่มีน้องลีมาพูดเลย
ถูกถูกค่ะใช่ใช่
ใช่ใช่ถ้าปัญหามันได้สะสางตั้งแต่ตอนแรกตอนช่วงนู้นอ่ะ
นี่พูดตามหลักความเป็นจริงนะคะ ใช่ใช่คุณเป็นคนเลือกเอง
มันจะไม่เกิดคนที่สองมาเลย
ไม่น้องอยากกลับไปเป็นคนธรรมดาบอกแล้วเขาพูดแล้วเนี่ยแหละธรรมดาสุดแล้ว
แต่ประเด็นหลักอะ แต่ประเด็นหลักจริงๆเราเคยพูดกันแล้วเนาะเรื่องปัญหาของ
ใช่ใช่
ที่ ของน้องอะ
โอเคค่ะ
เดินหน้าต่อพูดเรื่องอื่น
ไม่หรอกแต่ใจเขาอะแต่มินเชื่อว่าอีกคนนึงอะคือเขาก็เปิดโอกาสนะแต่ไม่ใช่อย่างเมื่อวานแต่ไม่ใช่สิ่งที่ทำอย่างเมื่อวานคือถ้าเป็นเมื่อวานคือปิดประตูตายไปเลย
ใช่ถูก
พูดเลยถ้าเป็นอย่างเมื่อวานคือปิดประตูตายสำหรับเขาไปเลย
เขา return กันเยอะแยะไปค่ะถ้ามีใจแล้วไงอะคะเมื่อวานเปิดโอกาสแล้วแล้วยังไงอะ
เห็นไหมมีแต่คนบอก
เออเขาก็ทำเหมือน
เขาก็ทำเหมือนเดิมปะหรือไง
ก็เป็นปัญหาแบบเดิมๆอีกที่เกิดขึ้น get feel ไหม
เข้าห้องเย็น
ไม่เข้าคุยน่าจะพูดไม่ได้
หาใหม่ไม่เกิด
คุณนะเข้าห้องเย็นมาคุณนะ
คนเราอะมันหนู
อ้าว
คุณอะ
จะพูดเลยนะว่าคนเราอะ
ตายแล้ว ตาฉันเข้า
คุณอะ
มันไม่มีโอกาสที่จะออกมาพูดแบบนี้ได้หลายครั้งนะคะ
ห้องเย็น
ใช่
พอเรามีโอกาสแล้วอะ
ใช่
โอกาสมันไม่ได้มีหลายครั้งเลย
หนูก็อยากจะคว้าไว้เหมือนกันไม่ใช่ว่าหนูก็ไม่ไอ้นี่นะมันก็
เมื่อวานอะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะแต่
ใช่มันเหมือนเดิมเห็นไหมเนี่ยมันเหมือนเดิมติดเล่นแบบเดิมไม่ไหวเหมือนเดิมเนี่ยคนนี้พูด
อ๋อ
เนี่ย
ไม่แต่บางคนก็พูดว่าเขาก็ติดเล่นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นนี่คุณเพรรี่ก็รับได้นี่คุณเพรรี่เป็นอย่างนี้
จริงเหรอมาล้อเล่นกับความรู้สึกคนแบบนี้เหรอ
เออ เอออุ๊ย
ทำแบบนี้บ่อยๆเหรอคะหรือว่าไง
เขาว่าแบบนี้มีคอมเมนต์มีคอมเมนต์
เขาว่ากันแบบ
อ๋อ ถ้ากลับมาที่เดิมก็จะเจอปัญหาเดิมๆไม่ควรเล่นกับใจคนหาใหม่ค่ะนี่อันนี้คอมเมนต์นะไม่ได้อ่านสคริปต์เลย
นี้ แต่ ไป
ประมาณนั้นเหรอค่ะใช่
นะคะ
จงใจตัดต่อภาพกูให้คนเข้าใจว่ากู
จีบทนายมี
อะไรนะ
นะคะ
ไม่ค่ะสวยด้วยมันเหมือนเพจข่าวมา
กูไม่ได้ร้องไห้แบบภาพที่มึงเอามา
แต่เพจข่าวตัดมั่วซั่วมากเยอะเยอะแต่
ไม่รู้จะด่ามันบอกว่าถ้ากูจะร้องไห้ก็กรณีเดียวคือแม่มึงตายค่ะอีข่าวสด
จบ
อุ๊ยอุ๊ยแรงมากแม่แรงมาก
จบจบ จบ
มันต้องด่ามันอย่างนี้แหละเดี๋ยวจะแท็กด้วย
อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวช่องพี่ฝนปิวอย่าช่องพี่ฝนปิว
ไม่ใช่แล้วที่มันเอารูปอันนั้นน่ะเหตุการณ์เกิดจากอะไรคือปัญหาที่ร้องไห้หลายอย่างมากเลยกับ
อ๋อไม่เอารูปเดิมเหรอ
ใช่เอารูปเดิมมาค่ะ
เอารูปเดิมไปลงแล้วก็คิดว่าเป็นเคสอันนี้ใช่ไหม
ใช่ มันเหมือนมันแกงอ่ะ
แต่นั่นแหละ
ตรงนี้
เดี๋ยวนะคะ
มันลง
เดี๋ยวถ้าจะบอกว่าน้องยังหาโอกาสมีเยอะมากเลยนะช่องทางเยอะแยะมาก
จริงๆมันไม่จำเป็นจะต้องออกหน้าไลฟ์เลยนะ
ไม่เอาทั้งสองคนค่ะพี่เหน่ง
ใช่
ไม่ใช่ไม่เอาทั้งสองคนค่ะพี่เหน่งหนูว่าไม่เอา <laughs> แต่
หนูก็ไม่เอาค่ะ
ก็ให้แรง
แต่ทางนู้นทางนั้นก็แล้วแต่เขานะคะ
เดี๋ยวสวยมากมั้งสามคนเราเนี่ยสวยมากมั้ง เดี๋ยวก็โดน
เอาก็สวยโย
แค่คำด่า
โอกาสมีเยอะแยะเพราะว่าคุณเพรรี่เขาไม่ได้ปิดช่อง
เขา
ไม่จริงๆเอาขอถามหน่อยจริงๆแล้วอ่ะในการง้อกันหรืออะไรกันอย่างเงี้ยมันต้องออกสื่อเลยเหรอมันต้องแบบมันต้องเฉพาะPK
ทางเลยสักช่องทางเดียว อืม
จะต้องนี่เหรอมัน
ไม่ใช่แล้วก็
เอา
ไม่
โทรศัพท์
ควรที่จะต้องรอให้ใครบอกว่า
ยอดเอนเกจ
ใช่เนี่ย
มาง้อสิ
เหมือน
ใจ
ประเด็น
ทำเหมือนไม่คนเขาโตแล้วนะ
คนอ่ะ
ประเด็นคือตรงนี้แหละมีบทอ่ะมีบท
อันนี้โตแล้วค่ะแต่น้องอ่ะ16ยังไม่โตค่ะเนี้ยไม่โตค่ะ
เออ คือจริงๆอย่างลีโอแล้วกันนะขอพูดแล้วกัน
อันนี้
ใจตัดต่อภาพเพื่อให้
ถึงน้องเขาจะทำผิดอะนะไอ้เรื่องทำผิดก็เรื่องหนึ่งนะแต่เรา ก็น่าเห็นใจเขาเนาะเขาเด็กต้องยอมรับจริงๆเด็ก16อ่ะคุณคิดดูว่าตอนเรา16อ่ะ
ข่าวที่อยู่คู่ สังคมมาตั้งนาน
อ่ะ
ใช่อย่าเอามาคอนเทนต์เลย
แต่มีความคิดและสติปัญญาที่ทำได้แค่นั้น
แต่มัน ตอนนี้เป็นคอนเทนต์ไป
ใช่ถ้าเลิกแล้วก็เลิกเลยค่ะอย่ามาเป็นคอนเทนต์
ถ้ากูจะร้องไห้มีอยู่เหตุผลเดียวคือวันที่แม่มึงตายค่ะ
ถูกต้องค่ะ